พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.4 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
การเขียนชื่อและสัญลักษณ์แสดงมุม
รูปที่ 1 ใช้ตัวอักษร 3 ตัวคือ ย ร และ ล กำหนดชื่อมุม อ่านว่า มุม ย ร ล หรือมุม ล ร ย มุม ย ร ล เขียนแทนด้วย ย ร ล โดยเขียนสัญลักษณ์แทนมุมไว้เหนือตัวอักษรรอเรือนะครับ มุมล ร ย เขียนแทนด้วย ล ร ย เขียนสัญลักษณ์แทนมุมไว้เหนือตัวอักษรรอ เป็นจุดยอดมุมนะครับ รูปที่ 2 ใช้ตัวอักษร 3 ตัวคือ ว พ และ ร กำหนดชื่อมุม อ่านว่ามุม ว พ ร หรือมุม ร พ ว มุม วพร เขียนแทนด้วย ว พ ร โดยเขียนสัญลักษณ์แทนมุมไว้เหนือตัวอักษรพ ที่เป็นจุดยอดมุมนะครับ มุมรพว เขียนแทนด้วย ร พ ว โดยเขียนสัญลักษณ์แทนมุมไว้เหนือตัวอักษรพ ที่เป็นจุดยอดมุมนะครับ
การกำหนดชื่อมุม กำหนดได้โดยใช้ตัวอักษร 3 ตัว ตัวหนึ่งอยู่ที่จุดยอดมุม ตัวหนึ่งอยู่ที่จุดบนแขนของมุมข้างหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งอยู่ที่จุดบนแขนของมุมอีกข้างหนึ่ง การอ่านชื่อมุม ให้อ่านตัวอักษรทั้ง 3 ตัวเรียงกัน โดยเริ่มจากตัวอักษรที่แขนของมุมข้างใดข้างหนึ่ง ที่จุดยอดมุม และที่แขนของมุมอีกข้างหนึ่ง การเขียนชื่อมุม นำตัวอักษรทั้ง 3 ตัวที่กำหนดไว้ที่แขนของมุมทั้งสองข้าง และที่จุดยอดมุมมาเรียงกัน โดยให้ตัวอักษรที่จุดยอดมุมอยู่ตรงกลาง การเขียนสัญลักษณ์แสดงมุม เขียนโดยใช้สัญลักษณ์ ดังนี้ ไว้เหนือตัวอักษรที่เป็นจุดยอดมุม